ได้จอห์นนี่เอแวนส์ช่วยสกัดสองครั้งติดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะดวลกับเดอบรอยน์แล้วรวมไปถึงจังหวะมงดักลูกนี้ได้ด้วย
โอ้วินเลจครับเปลี่ยนวินเลจขึ้นมาครับ สามสิบหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นของแมนซิตี้ครับสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของแมนยูครับส่วนยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม
นัดแรกของฤดูกาลนี้เป็นแมนซิตี้นะครับบุกชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ สามศูนย์
สวย
อ่ากับบรูโน่แฟร์นันเดสบังได้บรูโน่ดึงจังหวะไหลกลับมาแล้วยิงเลยครับลูกนี้เอาเรียบร้อย
เฮ้ย แรชฟอร์ด โอ้ โห
หนึ่งศูนย์ครับขึ้นนำไปก่อนครับ
แมนยู
มาคัสแรชฟอร์ดครับยิงให้ยูไนเต็ดขึ้นนำ
โอ้โหคมสุดๆนะครับโอกาสแรก
โอ้ยิงก็สวยอะ
เป็นประตูทันที
รับหน้าหรือเปล่ารับหน้าหรือเปล่า
โอ้โห
สวยเลยอะ
เปลี่ยนอันนี้ครับอ่า
ต่ำสุดของซิตี้คืออาเก้อีกฟากหนึ่ง
อาเก้ แมนยูแมนยูแมนยูยิงอะ
ใช่ครับ สูสีนะ
ลุ้นได้ครับลุ้นได้สำหรับยูไนเต็ดนะครับ
อ่า
ลุ้นว่าจะไม่ล้ำหน้าได้เหมือนกัน
โอ้โหแต่ยิงลูกนี้งาม
โคตรสวยของแมนยูนี่เลยครับผม
งามหยด
ขา
บอกให้แล้ว
ไม่มีที่ติครับลูก
ติด
อืม
ยิงของมาคัสแรชฟอร์ด
โอ้สวยมากเลย
โอ้
บอล
ยิงแบบ
โหแมนยูครับทำได้วันนี้
ไปแล้วเข้าไปชิงเหลี่ยมมันๆได้ก่อนครับบรูโน่
ธรรมดาครับผม
ดึงจังหวะต่ำสุดของซิตี้คืออาเก้อีกฟากหนึ่ง
หนึ่งอ่า อาเก้ แมนยูแมนยูแมนยูยิงอะ
ใช่ครับ สูสีนะ
ลุ้นได้ครับลุ้นได้สำหรับยูไนเต็ดนะครับ
อ่า
ลุ้นว่าจะไม่ล้ำหน้าได้เหมือนกัน
โอ้โหแต่ยิงลูกนี้งาม
โคตรสวยของแมนยูนี่เลยครับผม
งามหยด
ขา
บอกให้แล้ว
ไม่มีที่ติครับลูก
ติด
อืม
ยิงของมาคัสแรชฟอร์ด
โอ้สวยมากเลย
โอ้
บอล
ยิงแบบ
โหแมนยูครับทำได้วันนี้
ไปแล้วเข้าไปชิงเหลี่ยมมันๆได้ก่อนครับนะครับ
นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ อ่ายาเก้
อ๋อ
ขึ้นมาครับโดกูยัดเข้ามาตรงนี้โรดี้โรดี้หยอดมาแล้วโบเดนมงตั้งแล้วฮาแลนด์จิ้มโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ประตูครับ
เฮ้ย
โอ้
โดนอ่ะ
โอ้โหฮาแลนด์
สองหลาครับข้ามคาน
ต้องลาเวียนโรนัลโดเลยภาพโรนัลโดมาเลย
ไม่น่าเชื่อครับแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วครับ
โอ้
มาเลยมาเลย
โอ้โหเมื่อสามวันสี่วันก่อนได้ยิงไงก็เข้าแต่วันนี้ก็คนละเรื่องเลยนะครับเออร์ลิงฮาลันด์
มันเป็นไปได้ไงวะลูกนี้
เข้าแผนหมดแล้วนะครับเล่นตัวเสาไกลครับอยู่ในลายครับไม่มีปัญหาครับมีเส้นหกหลาไว้วัดตำแหน่งล้ำหน้าได้เลยครับโฟเดนก็หม่งได้เป๊ะฮาลันด์กระโดด
ไปล้ำด้วย โอ้โห โหเข้าแล้ว
tap แค่นี้ครับเคาะข้ามคานเฉยเลย
เหมือนจะเลือกวิธีผิดนี่นะครับพยายามใช้เท้าครับโอ้โหลุยขึ้นมา
คิดว่าโดนแน่แล้ว
ให้มาอีกทีครับสโตน เดบรอย โรดรี ตัดไม้ข้างโฟเดนแล้วก็สับลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับฟิลโฟเดน
โอ้โหแล้วก็เป็นผลสำคัญเลยนะครับจากการที่แรดฟอร์ดไม่ได้ฟาวล์จากวอลเกอร์ก่อนนะครับ พอเปลี่ยนจังหวะมาเป็น บอลเกมบุกของแมนซิตี้แล้วก็เนี่ยครับถือโอกาส นักเตะที่ได้จบสกอร์เยอะที่สุดในเกมนี้ของซิตี้นะครับ
เนี่ย
คือโฟเดนซึ่งส่วนใหญ่ที่ผ่านมาติดบล็อกหรือไม่ก็ติดเซฟ
แล้วพี่เก๋ไม่อยู่อ่ะ เขานอนไง
ห่างมารับบอลนะครับ
โอ้
แล้วที่เหลือก็โยกตัดเข้าซ้ายโอ้โหนี่ระยะไกลมากแต่น้ำหนักทิศทาง
อะไรวะเฮ้ย
perfect เหมือนกันนะครับ
อืม ลูกนี้ทิศทางไม่ได้ตัวสวยงามไม่แพ้ประตูของแรชฟอร์ดเหมือนกันในครึ่งแรกนะครับ
นะครับตอนนี้ไม่เตะตัดนะครับคุณผู้ชม
กลับมาเดบรอยโฟเดน เอาเลสพลิกได้ครับมาที่โฟเดนจับได้โฟเดนยิงลูกนี้เรียบร้อยจนได้ครับโอ้สองประตูต่อหนึ่งเราดูฟิลโฟเดน โอ้จังหวะนี้เคลื่อนไหวหาพื้นที่เก่งมากๆครับ
ฝากแล้วก็ทะยานเข้าไปหาที่ว่างต่อทันทีนะครับฟิลโฟเดน
แมนยู จะเสมอได้
โอ้โหนี่ฟอร์มฮอตจริงๆครับ คนเดียวครับจัดการเปลี่ยนสถานการณ์ของทีมนะครับจากที่ตามหลัง
ปาฏิหาริย์หน่อยได้ไหม
เป็นคนไล่ตีเสมอเองแล้วก็ยิงนำเองนะครับ
แมนยูอยากให้มีปาฏิหาริย์บ้าง
นี่ครับนี่เป็นฤดูกาลที่ ฟิลเดอบรอย บอลกินซ้ายได้ไม่มากพอครับโอนาน่าก็พุ่งเช็ดสุดเหยียดเหมือนกัน
โอนาน่า ซูมิโร่ครับให้อัมราบัต โดนแล้วไหลมาเอียงตัวฮาลันยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามหนึ่งครับ ประตูนี้พลาดเองครับแมนยูไนเต็ดครับแล้วโอ้โหนี่ฮาลันพร้อมเลยครับไม่ต้องจับเลยครับยิงได้เลย
โอ้โหอัมราบัตเต็มๆนะครับลูกนี้
สามหนึ่งครับ อ่า
เสียบอลในพื้นที่ที่ไม่มีใครตามมาช่วยได้แล้วนะครับ โอ้โหนี่จากทดเวลาแปดนาทีเมื่อคู่แฟนซิตี้ยังไม่พอใจอยู่เลยแต่ว่าพอได้ประตูหนี สามหนึ่ง ก็สบายใจแล้วนะครับ